สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ma Let English ช่องที่จะพาคุณไปเปิดประตูสู่โลกภาษาอังกฤษ แบบง่ายๆ สนุกสนุกๆ และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณได้รู้แล้ว คุณจะต้องร้องอ๋อกันอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นความรู้ที่หลายคนสับสนกันมาตลอด ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอคำเหล่านี้ในหนัง ในซีรีส์ หรือในหนังสือ แล้วก็งงว่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไง แล้วใช้ยังไงถึงจะถูก ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปไขปริศนาทั้งหมด รับรองว่าคลิปนี้จะทำให้คุณตื่นรู้ และตื่นตัวในการใช้ภาษาอังกฤษขึ้นอีกเยอะเลย เหมือนผมเลยครับ เมื่อก่อนผมก็คิดว่าคำพวกนี้มันก็คล้ายๆกันไปหมดแหละ จะใช้คำไหนก็ได้มั้ง แต่แล้ววันหนึ่งผมก็ได้ก้าวเข้าไปในโลกที่แปลกประหลาด โลกที่เต็มไปด้วยหนังสือภาษาอังกฤษที่มีชีวิต ผมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา แล้วคำว่า Conscious ก็ส่องประกายออกมา มันเหมือนกับว่าคำคำนี้กำลังเรียกหาผมอยู่ ผมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดให้ผมต้องเรียนรู้มัน มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของผมครับ คำแรกที่เราจะมาเจาะลึกกันคือคำว่า Conscious ครับ คำนี้เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นะครับ Conscious แปลว่า รู้สึกตัว มีสติ หรือตระหนักรู้ในเชิงการรับรู้สภาวะของตัวเองครับ เช่น ถ้าเราเพิ่งฟื้นจากสลบ เราก็จะพูดว่า I am conscious again ก็คือ ฉันรู้สึกตัวอีกครั้ง หรือถ้าเราทำอะไรโดยไม่ตั้งใจ เราก็จะพูดว่า I was not conscious of my actions ฉันไม่ทันได้ตระหนักถึงการกระทำของฉัน มันคือการรับรู้สภาวะทางกายภาพและจิตใจของเราเองครับ คำที่สองที่ตามมาแบบติดๆ คือคำว่า aware เออ คำนี้ก็เป็น adjective เช่นครับ aware แปลว่า รับรู้หรือตระหนักถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา มันคือการรับรู้ในสิ่งภายนอกตัวเรา ฉันรับรู้ได้ว่ามีรถติดบนถนน หรือ He is aware of his mistakes เขารับรู้ถึงความผิดพลาดของเขา มันคือการรับรู้ข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เห็นความแตกต่างไหมครับ Conscious คือการรับรู้สภาวะภายใน ส่วน aware คือการรับรู้สิ่งภายนอกครับ ต่อมาคำที่สามที่หลายคนสับสนมาก ๆ คือคำว่า mindful ครับ คำนี้เป็น adjective ที่มาจากคำว่า mind ที่แปลว่าจิตใจครับ Mindful แปลว่าใส่ใจ หรือมีสติแบบจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะครับ มันคือการที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างอย่างมีสติ และรับรู้ถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เช่น I try to be mindful when I eat. ฉันพยายามกินอย่างมีสติ หรือ He practices mindful meditation. เขาฝึกสมาธิแบบมีสติ คำนี้จะเน้นเรื่องของการมีสติ และสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ และคำสุดท้ายที่อาจจะดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเข้าใจแล้วจะร้องอ๋อเลย คือคำว่า sentient ครับ คำนี้ก็เป็น adjective คำนี้แปลว่า มีความรู้สึก หรือมีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกครับ คำนี้จะใช้กับสิ่งมีชีวิต หรือบางทีก็ใช้กับ AI ในหนังไซไฟครับ มันคือการที่สิ่งนั้นมีความสามารถในการรู้สึกถึงความเจ็บปวด ความสุข หรืออารมณ์ต่างๆ ได้ เช่น Animals are sentient beings. สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก หรือ Could AI become sentient one day? สักวันหนึ่ง AI จะมีความรู้สึกได้ไหม จะเน้นที่ความสามารถในการรู้สึกถึงอารมณ์ครับ เห็นไหมครับทุกคน มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มาทบทวนกันอีกรอบนะครับ Conscious คือการรู้สึกตัว หรือมีสติรับรู้สภาวะของตัวเอง Aware คือการจดจ่อและใส่ใจกับปัจจุบัน และ Sentient คือการมีความรู้สึก มันเหมือนกับจิ๊กซอว์สี่ชิ้นที่มาประกอบกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ เมื่อผมเข้าใจความแตกต่างนี้แล้ว โลกของภาษาอังกฤษจะเปิดกว้างขึ้นสำหรับผมอีกเยอะเลยครับ มาลองดูตัวอย่างประโยคที่เราใช้กันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันกันนะครับ สมมุติว่าคุณนอนหลับอยู่แล้วตื่นขึ้นมา คุณก็จะพูดว่า I just woke up and I am conscious. ฉันเพิ่งตื่นและฉันรู้สึกตัวแล้ว หรือถ้าเพื่อนทำของตก คุณก็สามารถบอกเขาได้ว่า Be mindful of your bag. ระมัดระวังกระเป๋าของคุณด้วยนะ หรือถ้าคุณกำลังฟังข่าว คุณก็จะพูดว่า I'm aware of the current situation. ฉันรับรู้สถานการณ์ปัจจุบัน เห็นไหมครับ ว่าถ้าเราเข้าใจความแตกต่าง เราก็จะใช้มันได้ถูกสถานการณ์มากขึ้น หลังจากที่ผมได้เดินทางไปในโลกแห่งคำศัพท์ และได้ค้นพบความลับของสี่คำนี้ ผมก็กลับมาสู่โลกของเราอีกครั้ง แต่ผมกลับมาในฐานะคนใหม่ คนที่ตระหนักรู้และเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้น ผมหวังว่าการเดินทางของผมจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจความแตกต่างของคำเหล่านี้มากขึ้นนะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าการเข้าใจความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเหมือนเจ้าของภาษามากขึ้น สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากให้ผมพาไปเปิดโลกภาษาอังกฤษในมุมอื่นๆ อีก อย่าลืมนะครับ กด subscribe ช่อง Ma Let English และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา หรือถ้าคุณมีคำศัพท์อื่น ๆ ที่อยากให้เรามาเจาะลึกแบบนี้อีก คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ